นะครับโอ้ข้าวเขางามงามเลยฮะ นี่เห็นไหมข้าวเขาออกแบบเสมอพรึบเลย นะครับเห็นไหม ดูดิ นะฮะ ข้าวเขาออกแบบเสมอพรึบเลยนะตอนนี้กำลังเป็นนี่เนาะ เป็น น้ำนมอยู่ นะครับ นี่ฮะ เป็นน้ำนมอยู่เนาะนะครับ เสมอนะนะฮะข้าวก็เสมอมากเลย นี่อีกประมาณสัก เดือนเดือนกว่าๆก็น่าจะได้ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะนะครับเพราะว่าก็ปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหม สวยนะนะสวยงามมากเลย ข้าวเขานะ เสมอพรึบเลยนะครับ แต่ ข้าวพันธุ์นี้รู้สึกจะรวงทำไมรวงไม่นี่เลยอะนะฮะรวงไม่ใหญ่นะฮะรวงไม่ใหญ่เม็ดเล็ก นะไม่รู้ไม่รู้ก็เรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย ดูเขาน่าจะรวงใหญ่แต่ไม่ใหญ่เนาะ แต่ยอมรับว่าเสมอพรึบแล้วก็นะฮะ โอเคอยู่ นะครับ หอมกลิ่นข้าวนะฮะหอมกลิ่นกล้าข้าวหอมกลิ่นเมล็ดข้าวนะฮะ หอมกลิ่นเมล็ดข้าวที่ออกใหม่ๆเนาะ นะฮะ เสมอพรึบเลยนะนะครับ ออกเสมอพรึบรวงรวงก็สวยๆอยู่นะฮะแต่ว่ารู้สึกจะเม็ดเมล็ดเล็กจัง นะยังไม่เต่งตึงเลยเมล็ดดูดิ นะครับ แต่หอมหอมนะครับ หอมมากเลย เจ้าของนะฮะยอมรับว่าเจ้าของนาเขาดูแลดีนะเนี่ยนะฮะเจ้าของนา ปีนี้น่าจะได้ข้าวดีอยู่นะครับ เจ้าของนาเขาเนาะ นะเมฆก็เริ่มนะฮะบางบางต้นบางรวงเขาก็เริ่มสุกเริ่มเหลืองเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ปล่อยน้ำออกแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ นะฮะรอจังหวะนะฮะรอให้ข้าวเขาได้ นะฮะ ได้เป็นเต็มเล็กเต็มหน่วยนั่นแหละนะครับ ถือว่าเจ้าของนาเขาทำได้ดีนะปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ